จิ้งจอกเฒ่า สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดต จิ้งจอกเฒ่า หลังบจ.ประกาศผลประกอบการไตรมาส สาม ปีนี้ออกมา ก็เข้าสู่การอัปเดต อัญเชิญ นักวิเคราะห์ มาร่วมฟังข้อมูล พร้อมเปิดให้ซักถาม จากนั้นนักวิเคราะห์ก็ทำงานรวดเร็ว พร้อมแจกมุมมองต่อตัวหุ้น วันนี้ก็มีข่าวดี หุ้นไทยก็ตอบรับ ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สามทับหกสิบเจ็ด โต สามเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าตลาดคาดไว้ที่ สองจุดสี่ ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นุสาสิริไหลต่อจิ้งจอกเฒ่า ไม่ได้มองหุ้นนุสาสิริหรือ เอ็น ยู เอส เอ มานาน วานนี้เห็นราคาหุ้นนุสาสิริไหลลงต่อแบบปริมาณการซื้อขายหุ้นหนาแน่น หลังแจ้งข่าวเพิ่มทุน สองจุดหกหนึ่ง พันล้านหุ้น สัดส่วน ห้า ต่อ หนึ่ง ราคา ยี่สิบ สตางค์ พร้อมแจกฟรี นัส เอ ดับเบิลยู หก สัดส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เอ ดับเบิลยู ซี คึก หุ้น เอ ดับเบิลยู ซี คึกคัก เชื่อว่าโค้งสุดท้ายปีนี้ ตัวเลขน่าจะดีกว่าไตรมาส สาม ที่ผ่านมา ด้วยเป็นช่วงไฮซีชั่นแบบยาวไปถึงไตรมาสแรกปีหน้า ซึ่งจิ้งจอกเฒ่าคงต้องติดตาม อีบิทดา ของ เอ ดับเบิลยู ซี โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม